สวัสดีครับ ฉลองวันสงกรานต์เลยวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบสาม แหมดูเสื้อน้องเพมเข้าชิงดีครับแหมน้องปอนก็ตกรอบแหมเสื้อแต่ละคน
นี่ครับ
โอ้โห นัดกันมาแล้วเปล่าวะ
ไม่ได้นัด
พี่วันสงกรานต์
อ้าว
ไม่
เปล่า
น้องเพมวันนี้
นัดครับ
clan อะไร
รอยัลพาลาดินครับ
เข้าชิงเลยเหรอเนี่ยรอยัลใส่
ของใหม่
แอลดีเปล่า
แอลดีครับของใหม่
แอลดีครับ
ของใหม่
ของใหม่
แอลดีศูนย์สาม
ด้วยครับ
เติมของไหมเติมของเก่าไหม
เติม
เนี่ย
สี่สิบเก้าบาท
ของเติมแล้วก็ศูนย์หก
พี่ด้วย
อ๋อมีศูนย์หกด้วย ต้าไหนบอกไม่มาไปสงกรานต์เอามา
มีไม่ได้ค้างแล้ว
วันนี้ clan อะไร
อ่าเกียร์ครับ
เกียร์อ่าเกียร์เจอโรย่างโรย่างมันเลย เอาเลยไปชุบกันเลย
ฟังชุบเลยครับ
หืม
ฟังชุบเลยครับไม่สับ
แต่การ์ดยัง
ได้กันแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อ่า ผัดกระสับยัง
ยัง
ยัง
อ่าอ่าจะผัดกระสับแล้วปังชุบแล้วก็แล้วแต่ตามบายนี่จะดูลูกเต่าเรื่องเอง พูดดังๆด้วยวันเนี้ย
เอ่อวันนี้ตากล้องไปไหนครับผม
ตากล้องกลับบ้าน
ตากล้องอะไรวะ ก็ใช้ขาตั้งกล้องตลอด
พี่เฟรมพี่เฟรม
น้องเฟรมน้องเฟรม
พี่เฟรม
ไอเฟรมไม่ใช่ตากล้อง ไอเฟรมเป็นคนตัดต่อเมาแล้วน้องแฟรงค์
อ๋อ เป็นคนที่ตัดต่อครับ
เอ๊อยากได้มันชัดกว่านี้จังเลยเนี่ยลองดูนะ อืม วันนี้ไม่มีคนตัดต่อนะก็เลยถ่ายแบบเดิมไปก่อน
เก็บสาม ไม่เก็บสอง
เลย ถ่ายทั้งแวนทั้งบัดดี้นะจะไม่ตัดต่อวันนี้ก็ดูกันสดๆ อ่าปังชุบต่ำๆกล้องจะได้เห็น ปรับ
โอ้โห
ตาออกอะไรวะมองไม่เห็น
พี่ตาออกค้อน
ค้อนครับ
ค้อนใช่ไหมอ่ะ
จั่ว
ดังๆเลยคิวดังๆ
จบเถอะ
ครั้งที่แล้วไม่ดังเลย
ไลท์คอโจมตีแวนฮิตมีเทค
อืม ว่า เป็นบัตเตอร์เป็นบัตเตอร์
ฮิตไม่ต้องบอกเขาก็ได้มีเทคกันรอเขาถาม พี่บอกให้มันเป็นทลิก
ข้า
แต่พี่ต้าคงรู้อยู่แล้วล่ะ แต่ก็นั่นแหละ เทคนิคเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
อืม
ตีทีแรกยังคิดนะครับ
อืม
แม่เดี๋ยวนี้ต้ามันเล่นนานแล้วเรียนแบบน้องอุ้มนะ
ที่อยู่ตีฮิตเปิดเจ็ด หากการที่ติดบัตเตอร์เบด
ถ้าตีฮิตเปิดเจ็ดหาการ์ดที่ติดบัตเตอร์เบด สิบใบขึ้นมือ
ไปเดียวพี่
ใบเดียวใบเดียวใบเดียว
กี่ใบ
ใบเดียว
มันไม่บอกไงมันบอกนิดเดียว จะให้มันพูดต่อ
ถ้าถ้าหาว่าเบรกขึ้นมือเอามันเข้าโซ่
ไม่มี ศูนย์ ไม่มีไม่ต้องเอา
ไม่ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีไปแล้วไปแล้วเลยไปแล้ว
ไม่มี
คิดก่อน
หาไม่เจอ
หมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน
คิดแป๊บ
ฮิตมีเทค
ฮิตมีเทอีกแล้ว
เข้าเลย
กิฟที่ฮิตยัสโซ หากการที่ติดบัตเตอร์หาบูทฮิต การที่ติด
อืม
อะไรนะอีกทีนี้ดังๆ
บัตเตอร์ บูทฮิตการที่ติดบัสเตอร์
อืม
หาการที่ติดบัสเตอร์จากกองการ์ดหนึ่งใบ
หาอะไรเอามาวางในสนาม
หากะ หาการ์ดที่ติดบัสเตอร์ขึ้นมือ
อ่า ขึ้นมือก็บอก อ่า พี่อยากให้มันพูดให้ละเอียด หามาแล้วไม่บอกไว้ไหน
นี
ลง drop zone
่
บัสเตอร์
โอ้โห ตัวนี้
ขึ้นมือค่ะ
เอาแล้ว
Stand and drop
เดี๋ยวอีกสอง turn สาม turn เจอกันพี่ต้า
ไลท์ เดี๋ยว
อืมแบบ
เช็คได้ทุเรศมากต้า
แอมแอม
เช็คได้ทุเรศจริงๆสองคนเลยเช็คได้ทุเรศทั้งคู่เลย
นี่มันเด็กพระเอกดีกันนี่หว่า
ตีฮิตมีเทค
พระเอกตีกับพระเอกเก่า
เอาฮิตมีเทคอีกแล้ว
สกิลนี้จะบูทก็ได้ตี
บอกว่าไม่ต้องบอกเพม
มันเป็นทริค
ฮิวพลังแรง
โอ้โห
โอ้ยได้ฮิวครับ
สกิลตีฮิตเปิดเจ็ดก่อนหนึ่ง
เปิดชัดก่อนใช่
สามสี่ห้าหกเจ็ด
นับผิดได้เพมใบเหลืองนะมึง
ถูกแล้วพี่ อ่า
ขึ้นมา
เอาบาสเบรขึ้นมือ
ยัดโซ่
อืม มันสะสมโซ
จบแล้วใช่ไหม
อ๋อพอเกสาก็มังกรนม
ได้นะดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีว่า
ครั้งนี้บอกเลยว่ามัน ครั้งนี้มัน
ไลท์
ใจเย็น
มันแผบ
ลงถอดโซ่สอง
กินหมูเมื่อกี้
จวนหนึ่ง
ๆกินไก่
ต่อโซสองจวนหนึ่งครับ ตัวจีจูจวยจี้นะครับ
จีจี้
ตัวจีจี้
แทบทุกเด็กก็จะมีมาอย่างนี้หมดครับโซซ่าสองจน
แห่แล้วครับ
เป็นพื้นฐาน
เก้าพันแหวน
อืมเก้าพันครับ
แห่แข่งกับรอยอนครับ
ในการครับ
คิดพลังแหวน
โอ้โห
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 ตี
ย
สองหมื่นหนึ่ง
ไม่ต่างเข้ามา
เข้ามาเลยครับพี่
ฮิว
อืมมีฮิลทริกเกอร์ อื
สิบสี่ตี
ม
สิบสี่ตีเข้าไหม
เข้าครับสิบสี่ใช่ครับ
พอดีเลยเหรอ แหม เอาเว้ยเมื่อกี้ skill เอ่อ damage ศูนย์กับ damage สามแหมนึกว่าจะแซง
กลายเป็นสองเท่ากันเฉย
ส่วน
สองสองครับตอนนี้ครับอยู่ที่สอง
ไลท์
ค่อยๆคิดทั้งคู่ใจเย็น คิดไปคิดมา
ไม่ใช้เทค
อืมโอเค
อีกทีที่ดังๆเพม
ไม่ใช้เทคครับ
ไม่ใช้เทคนะไม่ใช้เทคตัวไหน
เทคแหวน
อืม ไม่ใช้เทคไม่ต้องไปบอกเขาก็ได้
ไป
กูไม่ใช้มีอะไรบ้างอย่างเงี้ย
โคตรเถื่อน
ใจเย็น
นี่มรีแอดโซเซเวอร์ดากอนครับ มังกรนมนำหน้า
โซสี่
<laughs> เข้ามากับ แอล ดี จี แอล ดี ศูนย์สาม น้องตาน้องเกียร์ไปแล้วครับ
อ้าวไอ้เก่งตกรอบไหนวะ
รอบแรกครับ
รอบแรกใครตกมาวะ
แต่เนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้
อ๋อไอ้เกียร์นี่นะ
เปล่าไปคู่แข่งกันอยู่
อ๋อ
หาคู่เกย์
ฮะ
เอ้ยไอ้ต้าไอ้ต้ามันคุยว่าค่ะอ๋อที่ที่แล้วผมไม่มาครับอันนี้รอบแรก
ไม่ใช่เทคไลกิว
อ่าโอเคไม่ใช่ไตเกียร์
เอาเอาคุยกันไป รอบแรกนี่ผมงั้นเลยเจอกันรอบแรกเลย
คอสกิลเข้าบาสเมื่อเข้าแวน
ผมเจอมันรอบ
ปึ๊บ
หนึ่งเดียว
แรกเป็นสิบสิบครั้งแล้วเนี่ยไป
โซบาสหนึ่ง
อ่า
คอการ์ดเกตสองที่ไม่ใช่ตัวมัน
เจอนอกแรกอ่ะ
อืมโอเค
อืมอ่าข้อดีของเราเย้านี่แทบทุกชุดนะครับ
แห่ครับ
แห่ครับ
เรียกพวกมานะครับ
สายแห่ครับอันนี้
สงกรานต์นี่เรียกพวกมาแห่ครับ
สาย แห่ แห่
แบบนี้
อันนี้คือไม่มีคนตัดเลยใส่
เล่นเสร็จก็เฮือก
ใส่ใส่เอฟเฟกต์เอง
เพื่อ
ตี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 
อ่าค่อยๆคิดนะน้องเพลง
เพลงเพลง
น้องเพลง
ตีสกิลโซบะสามเลือกเรียกกลับไม่เกินห้าใบบวกห้าพันเลือก
เพลง
โอ้โห
สามใบนี้บวกห้าพัน
จะคิดก่อน
เออ
อยู่ดีก็แจกพลังเฉย
สายคิดครับอันนี้
สะสมโซ่ไว้ตั้งนานทีเดียวหมดเลยเหรอเนี่ย
หมดเลย
หยอกกระปุกไว้ตั้งเยอะ
ชูทรี
จัดมาผ่านโซล ดิกการ์ดก่อนครับแปะแปะแปะ
มันช่วยอะไรครับ
ช่วยกันในการคิดครับ
เชิญการครับ
อ๋อ แต่เฮลเรา
เพื่อ
เตะได้ก่อนแล้วเปิดทับคอ
อ่าเปิดตอนนี้โดนเตะไปหนึ่งตัวเปิดมานี่ก็ไม่บวกแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่า น้องเพลงเลือกไว้ตัวเก่า
ลากอวตารของฉันยัดแค่
โอ้โห โอ้โห
แวนติดบัตเตอร์มีบัตเตอร์เบรกเข้ามาแถวเดียวตั้ง
เออ โอ้โห
ไม่ยิงใช่ไหม
ไม่ยิง
ลากอวตารของฉัน
สองหกเท่าหนึ่งได้ สองได้
อ้าวสองได้
จัดไป
รู้จักเพลงน้อยไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
แต่
อ้าวสแตน
สแตนเฉย
อ้าวมีสแตมป์แม่ตัวหนึ่งตีก่อนวะอ๋อมันต้องใช้บวกพลังก่อน
หมื่นแปด
หมื่นแปด
หมื่นเปียดเลยนะ
สองหนึ่ง
ดังๆพลังดังๆเลยเพลง
โอกาส
กัน
ชิวพลังฮิวได้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ช่วง
หมื่น
โมช่วง
วันนี้มากระดวง
บวก
โมครับ
จริง
สองหมื่นหนึ่ง
สองพันหนึ่งใช่ไหมโอกาส
สองหมื่นหนึ่งครับ ไปครับฮิวอีกใบไหมเล่า
ผ่าน
คีเออ
อืม
ก็มาดีครับ
ไม่ได้ปาเหรียญการเราฮิวหมดก่อน
ข้อดีข้อดีของฮิวก็คือ
มือมีกี่ใบ
damage เราน้อย
สองสี่หกใบ
ตอนที่เราโดนเช็ค
หกใบ
แต่ถ้าข้อดีของเมดเช็คแล้วขึ้นมือตัวเองจะดีที่สุด
ก็มาดีครับ
เอฟเฟก
อืมเปิดเจง
สวัสดีชาวโลก
เปิดเจงกายแบบนี้นี่เองนะฮะ
อ่าเป็นที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง
สายอะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ยสายอะไรวะ
ฐานเก่า
โอ้
อืม
ฐานฐานฐานแรก
ฐานเก่าตัวนี้น้องต้ากำลังจะทำอะไรคิดบอกหน่อยเร็ว กำลังจะทำอะไรบอก
ครับ
กำลังจะทำอะไรเขา
อ่าเตะกับใต้กองครับแวนเนี่ย
อ่าคิดอยู่ใช่ไหมจะเตะ
ใช่ครับ
Strike Skill นะฮะ
ตัวไหน
สอง
กำลังคิดอยู่ครับ
ต่างคนต่างรู้ข้อดีข้อด้อยของเด็กของแต่ละฝ่ายฮะเลยคิดหนัก
อืม
โดยเฉพาะน้องต้าเนี่ยเขามีทุกเด็ก
นี่มึงเจอเด็กปสามนะไอ้ต้า
ติบัตเตอร์
คิดนานไม่ว่ามึงอย่าแพ้นะไอ้ต้า
เด็กปสามทั่วไปอาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นน้องเพมเนี่ยไม่ใช่ครับ
โอ้ยเวมไอ้เพมบัดดี้มันอ่อนไอ้มันเก่งแต่บัดดี้แวร์มันอ่อน
เลือกเก็บ
บัดดี้นี่เรียกว่าเทพเลย
แต่ผมก็
เก็บแวน
โคตร
แพ้หมด
ตีฮิต
เทพ
แต่แต่หลักการเล่นการ์ดก็ไม่ต่างเท่าไหร่นะถ้าเราคิดให้ละเอียดอ่ะ มันก็จะไม่ต่างเท่าไหร่เล่นการ์ดอะไรก็เก่งได้
ตีฮิตทำลี
แต่บัดดี้นี่แคนพระเอกในใจเลยนะ
แคนล็อกดากอน เก่งโคตรเลย
ห้าพัน
ทิ้งทุกกดฟิสิกส์
ออสึออสึ
อืมเครียดเครียดโอ้ย
เข้า
อือหือ
ตบข้างครับตบข้างครับ
ใครมาเป็นแผ่นนี้มัน
แวนเตียวเลย
สองหกสามหนึ่ง ถ้ารวมบูนะ
ถ้ารวมบูนนะ พี่พี่ตาบอกใบแล้วก็จะบูนหรือเปล่า
มือมี ตีแวนบูเลย
อ้าว อ้าวบูนเลย
บูทด้วย
ค่ะ
เจนเตะการ์ดไม่ใช่ เจนเตะแวนไปเกตสี่กลับไป มีปะวะ
ไม่มี
สกิลเข้าบ้านมาเข้าสู่
ชิวบวกหมื่นโอเค
ช่องเจนกา ห้ามแวนติดบัตเตอร์หรืออันเฟด
ชิวบวกหมื่นใช่ไหมงั้น
อันนี้บวกหมดไปสอง
บวกห้าพันตามเรียกการในสนาม
สามหมื่นหกได้เดียว
สองได้
สองได้
โอเค
สองได้สองได้
อืม
ขี่
อือหือ
เอาเด้เอาเด้
แวน
เอา วัดใจเว้ย
โอ้โห
โอ้
พลังแวน
โด
สามคี
สามคี สามคิติคอลครับ
ไหลไปห้า damage
สอง
คีพลังไว้
ไหลไปห้า damage ครับ
ขอบาสหนึ่ง
โอ้นี่แหละครับ
อยู่ดีก็ใกล้ตายเลย
ที่มือ
นี่
ฉัน
สาม
จากสองกลายเป็นห้านะฮะ
แหละครับ
ฉันมันแค่
นี่นะครับเด็กน้อยครับการตัดสินใจของเด็กน้อย
ตีฮิตมันเกิดก่อนนี่ว่าลืม มี trigger หนึ่งใช่ไหม มี trigger หนึ่งใช่ไหม
เข้าไหม
เข้าสิบหก
ข้ออยู่
สิบหกหนึ่งขึ้นไปห้ามกัน
สิบหกกับสิบหก
หกใช่ไหม
สิบหกหนึ่งขึ้นไปห้ามกัน
สองได้
เจ็ด
สอง
สอง
ส่งได้
ได้นะ
ได้
อีกแล้ว
ใช่ไหม
โอ้โห
พอพอแค่นี้ดีกว่า
ผ่านแล้ว
พอไหมพี่ต้า
พอพอ
เมื่อกี่ใบ
หกใบ
อืม
หกใบครับ
อือหือน้องเพม
รู้ป่ะ น้องเพลงเขาเช็คอะไรไปทิ้งอะไรไปรู้ยัง ไม่สนใจทั้งนั้นแหละกูหน้ามืดแล้วตอนนี้
มาเลยครับ ตัวไหนวะไม่รู้ <laughs> น้องเขาเลือกอยู่
โฮลี่เซเวอร์
ใครวะ นั่นดาคนเลยวะ นั่นดา
ซับญี่ปุ่น
มาเซกะ
ซับญี่ปุ่น นอนนีโคเลย
อัลเฟรโด
โอ้ไม่วะ โฮลี่เซเวอร์
โฮลี่เซวะอัลเฟรโด
เฮ้ยรบกวนสมาธิมัน
ใส่เอฟเฟกต์ให้ครับ
น้องบอกไม่ต้องการนะ
โอเค เมื่อการที่ติดสไตล์โอ้โอเค
อ่าอ่าอ่า รู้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 
พูดเลยพูดดิพูดดิให้คนทางบ้านไม่รู้
เอาเอาบัส เอาบัสเตอร์เบดหนึ่งใบ
เขาจะบัสหนึ่งฮะหาบัสเตอร์เบดจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบการ์ดที่
เอาบัตเบด
มีชื่อ
มีคำ
มี
มีชื่อมีคำ
ว่า
คำว่า
ว่าบัส เตอร์เบลดไม่เกิน
Buster Blade
อาบาเตอร์
หนึ่งใบ
เดี๋ยวเด็กเตะมาอีกรอบจะรอดไหมเนี่ย
ชื่อมือหนึ่งเช็คสองได้ สี่
อ่าได้
ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบ
เออร้านนี้คือสองใบกับสามใบไม่ไม่ควรปล่อยเอ้ยไม่ควรการด
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดูหน่อยว่ามันจะมีการเลียเช็คได้หรือเปล่า
ใช่
อืม อืม นั่นแหละค่ะ
คอเลยล่ะ
อันนี้ขึ้นมือใช่ไหม
อืมโอ้โห
อ่าขึ้นมือแล้วก็คอ
อือหือ
สกิลแวน วัน
นางทุ่มหมดตัวเลยเว้ยชิบหาย
หงายจิบบัตเตอร์เบดใบนี้ทิ้งมือบวกบวกสามพันมีทวินได้
โอ้โห
ตอนนี้บัสเตอร์เบดได้ twin drive ฮะตอนนี้ครับ twin drive บวกสามพัน twin drive ครับ
ทวินได้ด้วย skill ตัวไหนสั่งครับ
สองแวน
skill van นะโอเค
เขาว่าไง
เอาไงก่อนเอาไงก่อน คิดดีๆคิดดีๆ
หมื่นสองหมื่น
เลย
หมื่นหก
แป๊บนึงนะเช็คหน่อย
เช็คเช็คเช็ค
one two three
เช็คอย่างนี้น้องต้าบอกแกจะปล่อยนะเนี่ย
ถ้าจะปล่อย
twin drive นะฮะ
เข้า
ชิบหายแล้วมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรครับ
คิ
ลงไหนครับ
เรียบร้อย
ขี้ไหนลงไหนอะไรพลังยังไงดีๆนะเดี๋ยวเอายาวแบบพี่ออโต้นะพี่ออโต้เปิดสองใบเลยชิบหาย
แป๊บ
เล่นมาตั้งนานยังมาเปิดสองใบเออติงตองอย่างโอ้โหโคตรมันเลยคราวเนี้ย ขี้ไหนพลังไหน
บัตเวนหมด
มามาเวนะครับ
บัตเบนหมดเลยนะครับ
เอ้า
สแตนพลัง
โบ
เรียนมีเท่าไหร่มีหก
โบ
หมื่นหก
ที่เปิดเจ็ดไฟ
ไม่ได้ให้แวนเหรอเมื่อกี้เนี่ย
บัตเวทหมด
เอาบัตเบดอ้าวมันเหมือนมันรู้อ่ะ
สกิล กับกองสแตนบัตเวท
นี่นี่
อืม มาเต็มนะครับ
เช็คสองได้อีกไหมแพมไม่เช็คนะเดี๋ยวโกง
ก็คือ มือกี่ใบ
เดี๋ยวเช็คให้แป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบ
อืม
อ้าวหกใบเว้ย
ไม่ร้อยก็มือแตก
หมื่นเก้า
แหวนใช่ไหม
ตีแต่ละอัน
ขอห้าพัน อืมเมื่อมีสอง คิกับพีจี
พีติไม่ตีเข้าบาย
เราบ้าทำอะไรวะ
ค้นหาการ์ดติดบัตเตอร์เก็บสอง
ตีเข้าไหมวะ
บัตเตอร์เวทลงมาบวกสามพัน
อืม
เป็น
หมื่นสอง
หมื่นสอง อันนี้เขายืมหมื่นหกนี่
ใช่สกิลนี้ถ้าแวนมาการ์ดที่ติดบัตเวทแล้วแวนติดบัสเตอร์ไงเดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
โอ้มันมันเฮ้ยเด็กนี้เออดีนี่มันพิวดีนะใช้ได้เว้ย
สองหมื่นหก
ใช้ได้นี่ถ้ามันไม่พลาดเมื่อกี้ปล่อยไปสาม
บัตเวทกี่ใบ
damage นี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไงแดมด้วย
อ้าวอืม
สองร้อยครับ ไม่สามไม่สาม
โอ้โห
โอ้
ขอทานนะครับผม
ตายตาย
ที่ข้าง
เออละ
ข้างใช่ไหม
ระบายอารมณ์
ขอห้าพันใช่ไหมอืมเฮ้ยขอหมื่นสิ
ระบายอารมณ์
มันหนึ่งหมื่นสองหนึ่งหมื่นเจ็ดเข้า
ที่ข้าง
อ่ะมีอะไรกูระบายอารมณ์
ระบายลมฟาดข้าง
ข้าง
สแตน ไต ไม่รู้ด้วย
มันเว้ยมันเว้ย
บอกเลยว่าข้างหนังนี่กัดนิ้วเลย <laughs> จิกครับ
เข้มถึงครับ
ข้างสนามเนี่ยกัดนิ้วไอ้เพมบอกผมเยี่ยวเล็ดแล้วพี่
เข้มข้นจัด
เกียร์กู
เจ้มจน
ต้มยำกุ้ง
เจ้มจนจัดบอกเลยจุดนี้
เขาทำบ้านเนี่ย
น้องตาสไตล์เกียร์กูวี่ฮะ ตัวเนี้ยไม้เด็ดเลย
ยังไงพลาด
พลาด
สกิลหงายหน้าเกียร์กูวิ
เกียร์กูวี่ไงนะครับ
สองตัว
คอพีวัน
เกเทโรลาว
ได้ skill อะไรบอกไปเลยครับ
อันนี้สกิลกันไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้เนกเตเฉย
เติมครับทุ่มสุดชีวิตเหมือนกัน เอาแล้วคนละหมัดคนละหมัด
ๆสิบ
มันเว้ยมันเว้ย
ตีแหวน
เฮ้ยคุยอะไรกันเนี่ยไม่เอา
เท่าไหร่
อย่ากระซิบไม่เอา
หมื่นแปดห้าแดมใช่ไหม
อืมย้ำมาย้
ซีดซีดปากเงียบเงียบเงียบเราซีดได้เดียว
ฮะ ถึงขั้น พี จี เลยเหรอเนี่ย
อืม
พี จี ไป มือมีสามใช่ไหม พี จี ก็ขี้ละอยู่นะใช่ พี จี ขี้
มาเด้มาเด้
กล้าก็มา
เงียบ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 ครับ
อันนี้กลับกล่อง อันนี้ยอดโซติดบัคไป เรียกหนึ่งเลสแล้วก็เรียกเกสาม
เอาเจ็ดเอาเจ็ดจีบีข้างๆฮะ ฐานใหม่เอาไปเลีย
สองหก
อืมเติบ
หมายแดง
พี จี อัดหน้าไปที่สองครับ
เช็คกันนะสองสแตน
เชี่ย
แตก
คิ
โอ้โห
มือมีหมื่นหนึ่งใช่ไหมข้างนี้
เขาบอกแถมไปโทนนรกให้กัน
เข้าบ้านที่มือสาม
ไปเลยครับ
เอ้อกูจะการข้างไหนดีวะไอ้เหี้ยเป็นไอเพมบอก
ไปเลยครับ
ไปให้หมดอะ ไปหมดเลย
โอเค
สแตน เมื่อกี้พลังให้ข้างนี้หมดเลยใช่ไหมสองหมื่นหนึ่งตี
สองหมื่นหนึ่งกี่คีวะ
สองขี
สองคีเลยแหละสัส
กดให้ยับกดให้ยับอ่ะหมดหมด
นี่การเสพครับ
หวังว่าคงจะเป็นฮิวแล้วน่าจะอยู่แล้วก็โจทย์สไตล์ขึ้นมา
อืม
คิวสองใบนะสองเวฟ
อาจจะมีปาฏิหาริย์อาจจะมีปาฏิหาริย์
เฮ้ยก็
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ได้ฮิวก็ได้นะอ้าวเอาเด็กดอกเล็กตีก่อนเว้ย
อ๋อเราไปก่อน
อ้าวตบมืออ้าวต้าเป็นแชมป์เว้ยต้า
ครับผม
เครียดไหมเจอเช็ดชุดนี้
เครียดครับ
เครียดนะเครียดสุดเลยว่าตั้งแต่เจอมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่เครียดสุด
เครียดกว่าเจอไอ้เก่งอีกเหรอ
เครียด
โอ้โห
อันนี้มันเป็นเด็กมันโกง
โอเคไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบาย
สุดจัดระบอก